โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โพสต์ข้อความเรื่องภาวะเส้นเสียงหดเกร็งและภาวะเส้นเสียงอักเสบเมื่อหายจากโรคโควิด-19 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เผยภาวะเส้นเสียงหดเกร็งและภาวะเส้นเสียงอักเสบเมื่อหายจากโรคโควิด-19 พร้อมวิธีการรักษา เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโพสต์ข้อความเรื่องภาวะของเส้นเสียงเมื่อหายจากโรคโควิด-19 โดยระบุว่าผู้ป่วยโรคโควิด-19 ที่มีอาการรุนแรงและจำเป็นที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเป็นเวลานานเมื่อหายป่วยจากโควิด-19 หรือถอดท่อช่วยหายใจออกแล้วอาจส่งผลให้เส้นเสียงได้รับการบาดเจ็บบวมช้ำอักเสบโดยแบ่งภาวะความเจ็บป่วยของเส้นเสียงออกเป็นภาวะเส้นเสียงหดเกร็งเกิดขึ้นขณะใส่ท่อช่วยหายใจและนำท่อช่วยหายใจออก จึงเกิดการบีบเกร็งของกล้ามเนื้อเส้นเสียงทำให้ออกซิเจนไม่ผ่านเข้าปอดภาวะเส้นเสียงอักเสบภาวะเส้นเสียงอักเสบอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นการกระแทกเสียดสีจากภายในเส้นเสียงเช่นการใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อดมยาสลบหรือการใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อให้ออกซิเจนการติดเชื้อโรคอื่นๆเช่นไวรัสแบคทีเรียเชื้อราวัณโรค สำหรับวิธีการรักษาแพทย์จะให้ยาโดยพิจารณาจากสาเหตุของโรคเป็นหลักเช่นยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อยาแก้ไอยากรดไหลย้อน การผ่าตัดแพทย์จะสอดท่อผ่านไปทางช่องปากและผ่าตัดด้วยอุปกรณ์สำหรับเส้นเสียงโดยเฉพาะทั้งนี้คำแนะนำจากแพทย์คือผู้ป่วยที่หายจากโรคโควิด-19 ควรสังเกตอาการเกี่ยวกับเส้นเสียงของตนเองโดยหากมีความผิดปกติดังต่อไปนี้ควรพบแพทย์ทันทีเสียงแหบหรือพูดแล้วเสียงเบาลงกลืนเจ็บกลืนลำบากระคายเคืองตลอดเวลาหรือมีอาการกระแอมไอเป็นประจำหายใจลำบากหายใจมีเสียงดังหรือหายใจเร็วผิดปกติ